คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ ขอฝาก sub กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เรา คนละหนึ่ง sub นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิป Langrisser ต่อไปยาวๆนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆเนี่ยมา ดู langrisser มาชม langrisser แบบ outdoor กันอีกแล้วนะครับ ก็มานั่งเล่นเกมอยู่นอกบ้านนะฮะ ก็วันนี้จะพาไปดูนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เพื่อนๆครับ นี่ นี่เลยนี่เลยนี่ ไหมครับ ตรงนี้เลย เข้าไปดูเลยร้านค้า นี่ร้านค้าชะตาพลิกผัน นี่ฮะ ตอนนี้เรามี item joypad สองร้อยห้า item แล้วนะครับ อ่ามันเป็น rare item นะครับอันนี้ฮะหายากก็แอดต้องเข้าไปโยกสล็อตในดินแดนลอยฟ้าสะสมอยู่หลายวันก็จะได้สองร้อยกว่านะครับ ก็มาซื้อ item joypad กันหนึ่งร้อยห้าสิบ วันนี้แอดก็มาดูแล้วเล็งไว้สองตัวละครก็คือตัวละครแรกเนี่ย ก็เล็งไว้ที่นามนะของนามเนี่ย skill ของอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือรวดเร็วปานสายฟ้า นี่ฮะรวดเร็วปานสายฟ้าเนี่ยก็จะมีแค่เพิ่ม การป้องกัน เวทนะครับการป้องกันเวท Magic Defense เนี่ย นะครับ นี่ที่เลเวลหนึ่งก็จะบวกแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเต็มที่แล้วน่าจะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ นี่ฮะ ฮีโร่พรสวรรค์สามารถกระตุ้น cooldown ลดลงได้หนึ่ง turn ก็ก็โอเคดีเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวเราเราไปดูของเชอรี่ ของเชอรี่เนี่ย เนี่ยไม่ธรรมดาเหมือนกัน ของเชอรี่เนี่ยมันชื่อเลยว่า One Up นะครับ ทำให้เชอรี่ได้ฟื้นคืนชีพได้อีกหนึ่งอีกหนึ่งรอบ โอ้ หุ้ยเหมือนเมื่อก่อนเราเล่นมาริโอเลยมาริโอตายไปนะมีมาริโอกี่ตัวได้ One Up นะฮะถ้าได้ One Up ก็ได้มาริโอเพิ่มหนึ่งตัวนี่เชอรี่ได้ One Up ครับได้เชอรี่เพิ่มอีกหนึ่งตัว ถ้าโดนตีตายเชอรี่มาใหม่อีกหนึ่งตัวนะ โอ้ อันนี้เข้าท่านะฮะ ก็เลย อืมตัดสินใจว่าเอาเชอรี่ก่อนแล้วกัน ซื้อเลยนะครับแตะเลยปั๊บนี่ได้ของเชอรี่มาแล้วนะครับแล้วก็ไปติดตั้งให้เชอรี่เลย นะติดตั้งให้เชอรี่ นะฮะเชอรี่อยู่ไหนอยู่นี่นะฮะติดตั้งให้เชอรี่เลยนี่ นะแทนที่เลย ไม่ต้องห่วงเลยแทนที่เลย แทนที่ด้วยตัวนี้เลยนะครับเสื้อ เสื้อ One Up นี่นะครับนี่เสร็จแล้วก็ ตีตรงนี้ให้ได้ ให้ให้เต็มให้เต็มก่อนนะให้เต็มเลเวลยี่สิบก่อน เนี่ยให้เต็มเลเวลยี่สิบเลยเอาเอานี่เลยค้อน ค้อนในช่างระดับตำนานเลยนี่นะครับ นี่ค้อนทองเลยนะครับตีค้อนทองเลย นี่ยี่สิบแล้วนะครับ ใช้เก้าชิ้นนะครับเก้าชิ้นเลเวลยี่สิบเรียบร้อย พอเลเวลยี่สิบเนี่ยเราจะมาอัพดาว เราจะอัพให้ห้าดาวเลยรวดเดียวดูที่เราจะทำได้ไหม โอ้โห เป็นไงครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะแอดก็ไปสต็อกมานี่สต็อกมาจาก ดินแดนลอยฟ้านะครับสต็อกมาจากดินแดนลอยฟ้า เนี่ยซื้อในราคาถูก เหมือนจะเป็น อันนี้จะให้ น่าจะให้เดือนละเดือนละสองชิ้นนะครับ เดือนละสองชิ้น ก็เก็บรวบรวมมาไม่ใช้กับอุปกรณ์อย่างอื่นเลย จะเก็บไว้ใช้กับอุปกรณ์พิเศษเท่านั้นนะครับ ก็เลยเยอะหน่อย ก็ใช้หนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งชิ้นอัพปั๊บ เนี่ย อัพปั๊บก็ไปนี่เดี๋ยวแอดอัพให้เต็มเลยนะครับ อัพให้เต็มห้าสิบเลย แล้วก็ จะดูที่ว่าอัพถึงจุดสุดท้ายเนี่ย อ่า พลังของเชอรี่จะเป็นเท่าไหร่ เนี่ย คุณนายถุงเงินมาเรียกบนหลังคานี่แหละแง้วแง้ว อ่าไปไล่นกบนหลังคาก่อนเลย อืม อ่านี่ นี่เลยครับ ปั๊บปั๊บ แล้วก็เติมอีกนะฮะเมื่อกี้สามสิบแล้วใช่ไหมครับ สามสิบแล้วก็เติมอีกเนี่ย ถ้าจะให้เร็วเพื่อประหยัดเวลานะครับ แรกแอดว่าจะประเภทไปทำทำหลังไมค์นะครับให้มันลดให้มันเร็วขึ้น แต่ว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว real time เลยดีกว่า ให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆได้ดูเลยว่า real time เลยแอดไม่ได้ไปตัดต่ออะไรที่ไหน นี่ครับ ใช้ค้อนระดับนี้เลยค้อนเขาเรียกค้อนอะไร ค้อนในช่างตำนานเออถ้าอย่างนั้นเมื่อกี้นี้เป็นไม่ใช่ตำนานแล้วอะ ไอ้สีทองอะเอาแล้วได้สี่สิบแล้วนะครับสี่สิบปั๊บเนี่ยก็ใช้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือวิญญาณป้องกันตัวระดับตำนานนะครับระดับตำนานไอชิ้นนี้ไม่พอซื้อ ซื้อจากร้านค้ากิวนะซื้อไปเลยสองชุดชุดหนึ่งมีแปดนะครับ ชุดหนึ่งมีแปดซื้อสองชุดเนี่ย ชุดละเจ็ดร้อย อ้าวซื้อไปเลยนี่นะครับซื้อเสร็จเรียบร้อย ไปดูที่พอไหมพอแล้วอัพเลย อัพดาวเสร็จปั๊บ ห้าแล้วนะครับห้าแล้ว อันนี้ไปดูเลย ดูเลยดูเลย เอ้ยผ่านไปค้อนนู่นเลยนี่เรียกนี่ค้อนอะไรนี่ค้อนในช่างหายากอ๋อ สีทองนี่คือค้อนในช่างหายากนะครับไป เอาสีลุ้งเลยค้อนระดับตำนาน มันจะได้เยอะหน่อยนี่เลยป้าบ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  ป้าบนี่สี่สิบสามได้ไหมครับมันจะเยอะครับ มันจะอัพได้เยอะหน่อยมันจะไว นะฮะตอนหนึ่งชิ้นเนี่ยได้ทั้งสองพันกว่า อี เอ็กซ์ อุ้ยถ้าอย่างนี้ เหลืออีกนิดเดียวเดี๋ยวอย่าไปทิ้งทิ้งขว้างๆนะครับเพราะถ้าใส่ไปอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยมัน สองพัน กว่าเลย ก็ทิ้งไปเยอะเลย เอาแค่นี้ก่อน ถ้าอีกชิ้นเนี่ยอีกชิ้นนึงเนี่ยเกินเห็นไหมครับเนี่ยเกินแล้วจะทิ้งเยอะเลย คราวนี้เราก็มาถอยเอาระดับหายากใส่เข้าไปอีกสาม นะเพื่อไม่ให้ค่า อี เอ็กซ์ พี มันถูกทิ้งนะครับ แล้วก็ไปเอา อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่เราได้มาเติมเข้าไป นะแต่ว่า แอดสะสมไอ้ค้อนในช่างไว้เยอะ เนี่ย สะสมไว้เยอะซื้อจากตลาดมืดนะทุกรอบที่เราเข้ามา มีให้ซื้อเราก็ซื้อติดไว้นี่นี่ เอาอุปกรณ์สีเงินนี่ใส่เข้าไป นี่ครับสีเงินนี่ได้มาจากการ อะไรการอัญเชิญก็ได้นะครับเนี่ย แล้วก็เอา เดี๋ยวอันนี้เข้าไป อ่าเอาแค่สองชิ้นนะครับแล้วก็ไปเอาอุปกรณ์สีน้ำตาลในค่าต่ำสุดปั๊บเห็นไหมครับ มันจะไม่เกินมากอันนี้เราตีไปสามสามห้าศูนย์ แต่ว่าเขาต้องการแค่สามสามสี่ศูนย์เท่ากับเราเกินไปสิบหน่วยนะครับไปสิบหน่วยเท่านั้นเองก็เล็กๆน้อยๆเติมไปเลยตีไปนี่เรียบร้อย ห้าสิบแล้วนะครับ นี่ห้าสิบแล้วไปดูซิเชอรี่เป็นยังไง เชอรี่พลังเป็นห้าหมื่นสองเลยนะครับไอ้ห้าพันสองนะครับห้าพันสองแต่ตรงนี้ยังไม่ได้อัพยังไม่ได้เสกนะครับก็เสกให้เป็น ให้เป็นชุดอันนี้เขาคู่กันใช่ไหมคู่กันอยู่แต่อันนี้ก็จะคู่กันอันนี้ เราก็จะเสกที่ อะไรอะ เสกที่อันนี้เลยนี่ อันนี้เลยดาวตกนะครับเสกเลยปึ๊ด ไม่รู้จะได้ดีไหมนะฮะ ถ้าไม่ดีก็เดี๋ยวไว้อัพหลังใหม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาไปก่อนนะครับเอาไปก่อน นี่เอาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวหลังใหม่แอดจะไปอัพอัพใหม่จนกว่าจะได้ค่าที่ดีที่สุด โอเค นี่นะฮะตรงนี้ก็จะได้แล้วนะครับนี่ นี่ฮะค่า Defense กับ Magic Defense เนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะฮะแล้วก็กระตุ้นมีการกระตุ้น ซี ดี เนี่ยเมื่อตายจะไม่ตายก็คือได้ one up มานะครับก็โอเคนะฮะอันนี้คือก็คือ อ่า skill พิเศษที่ได้มาจาก อุปกรณ์พิเศษเหมือนกันซึ่งก็จะมาเสริมกับ อ่าพรสวรรค์หรือ skill ติดตัวของ เชอรี่คืออันนี้นะครับ นี่ฮะอันนี้คือ skill ติดตัวของเชอรี่นะครับเนี่ย เนี่ยครับนี่ครับตีแรงมากเลยแล้วก็เดินได้สอง สองช่วงคือไปตีแล้วตีเสร็จปั๊บเนี่ยตีได้อีกรอบหนึ่งนี่ฮะแล้วก็มีกระตุ้น cooldown ด้วยนะฮะ นี่ครับว่างๆก็คุณผู้ชมเพื่อนๆถ้ามีเชอรี่ก็มาลองอ่านดูได้นะครับ นี่ฮะอุปกรณ์พิเศษกับ กับ skill ติดตัวเนี่ยมันจะเสริมกันนะครับมันจะเสริมกัน นะฮะนี่นะโอเคนะครับทีนี้ไอ้ตัวเมื่อกี้เนี้ยที่เราไปดูว่าพาคุณผู้ชมเพื่อนๆไปดูไอ้ตัวเนี้ยมัน นอกจากจะซื้ออุปกรณ์พิเศษได้แล้วเนี่ย มันยังมีที่ใช้อีกที่หนึ่งเนี่ยตอนนี้เหลือห้าสิบห้าแล้วไม่พอมันจะพอป่ะไม่รู้นะเดี๋ยวพาไปดูก่อน ก็คือ เจ้าเจ้านามอ่ะ นี่นามไหนอะนาม นามนี่นามนี่นะครับ นี่เลยเห็นไหมฮะ นามเนี่ย เข้าไปดูนะฮะ นามเนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่ม เอส พี ตัวนี้ได้แล้วนี่ นี่เห็นไหมครับ แอดไปเพิ่มแล้ววิธีเพิ่มก็ไปเพิ่มจากตรงนี้ อ่าไปเพิ่มจากดินแดนคู่หูนี่เลยไปดินแดนคู่หู ไหนๆก็พามาดูแล้ววันนี้ดูสองตัวละครเลยสองฮีโร่เลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยฮะ นี่ของนามเนี่ยเขาเปิด ด่านหกได้แล้ว แล้ว แอดก็มาเปิดมาทดลองเปิดด่านเจ็ดเออได้ผลครับเปิดด่านเจ็ดได้เรียบร้อยนะฮะไปเปิดมาหลังใหม่คราวนี้เปิดมาด่านเจ็ดแล้วเนี่ยมันยังสามารถอัพได้อีกมันใช้ นี่ครับจะใช้ไอเทมจอยแพดเข้ามาด้วย ของเรานี่มีอยู่ห้าสิบห้าชิ้นนะครับของแอดนะครับแต่ว่ามันต้องการใช้เพียงสี่สิบเพราะนั้นแอดจะช่วยตรงนี้ได้ช่วยนามได้ด้วยแต่อุปกรณ์ตรงนี้ไม่พอแอดจะต้องไปซื้อนะเพราะว่าเรามีเนี่ยเรามีเยอะใช่ไหม เนี่ยเราใช้เงินกิวเนี่ยเหรียญกิวเนี่ยซื้อนะครับ ซื้อไปเลยสามปั๊บ นี่พอไหม อ่าพอซื้อตรงนี้อีกเพื่อเหลือเพื่อขาดซื้อไปสามชุดเลย ซื้อไปสามชุดเลย นี่ฮะ ลองดูซิว่าน้ำเนี่ยจะพัฒนา ไปได้แค่ไหน สามชุดเลยเพื่อเหลือเพื่อขาดนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะส่งอุปกรณ์ตรงนี้เข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยรายละเอียดตรงนี้ลองอ่านดูก็ได้นะครับเนี่ย ก็แอดจะไม่อ่านนะครับเพื่อ save เวลานะครับแอดจะส่งตรงนี้เลยส่ง item ปั๊บ เนี่ยฮะเห็นไหมครับโอ้โห โอ้เห็นไหมครับน้ำจะเปิด เปิดตรงนี้มาได้อีกเขาเรียกอะไรเนี่ย มาปลดล็อกตรงนี้ได้อีกนะเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ย ใช้ทีมที่มีนามเพื่อเคลียร์ยิมของฮานิกิ เนี่ยโจมตีเลเวลหกสิบหรือมากกว่า หุ้ยเนี่ยได้ด้วยได้ด้วย ได้ด้วยนะครับเปิดมาเนี่ยอธิบายเนื้อเรื่องมาแล้วก็เนี่ยมันจะสามารถเปิดเนี่ยเปิดไปได้อีกเปิดไปได้อีกนี่นะครับ โอ้นี่ขั้นที่หนึ่งนะนี่คือเพิ่มขั้นที่หนึ่งเนี่ย ขั้นที่หนึ่งนะฮะก็โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาดูว่า นามจะเอาไปจะไปใช้ สู้กับยิมฮานิกิเนี่ยในเลเวลหกสิบเนี่ยจะได้ไหม เนี่ยฮะเลเวลหกสิบเนี่ยเลเวลเนี้ยนะครับจะได้ไหมเนี่ยนะครับลองดูครับก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสนุกกับการวางแผนของ langrisser นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ